ข้าน้อยนี่ภาวนาน่ะตอนไปภาวนาที่ที่นากับพ่อคุณแม่ คิดพุทธ คิดพุทธก็ยังคิดไม่ออก ได้เอาไม้มาขีด ขีดพื้นดิน ขีดนี้พุทธ จะขีดโทก็ยัง ถ้าจะโทเฉยๆก็ไม่ได้ ต้องเอาไม้ขีด ขีดพื้นดินอีก ขีดนี้พุทธ ขีดนี้โท ขีดนี้พุทธ ขีดนี้โท ทางจงกรมน่ะ แทนที่จะได้เดิน ต้องมานั่งเอาไม้ขีดพื้นดิน พระคุณแม่ออกมาจากทางของท่าน ท่านออกมาห้าโมงเย็นเนาะ ไป ไปภาวนาอยู่ที่นาท่าน ตอนนั้นท่านได้ชั้นพระสกิพระอนาคามีนะ ท่านเร่ง เพราะว่าขึ้นในจิตท่านแล้วว่า มี มีจุดมีต่อมแห่งผู้รู้อยู่ที่ไหน นั่นแหละคือตัวภพ ขึ้นเหมือนพระหลวงตาเลย ท่านว่าทำอันเดียวกันเลยขึ้น ท่านว่าอุ้ยพระหลวงตา ทำผุดขึ้นอย่างนี้กับจิตท่านนะ สามเดือนท่านสำเร็จเนาะ พระคุณแม่บอกอุ้ยนี่เราก็ใกล้แล้วนะนี่ ท่านบอกว่า ทำ ทำขึ้นอย่างนี้ ข้อทำอันเดียวกับพระหลวงตาเลย แปลว่าเราใกล้แล้ว ท่านก็เร่งเนาะ เร่งท่านจะกินข้าวประมาณสองโมงเช้าเนี่ย กินก็กินน้อยๆ ไข่ ไข่ปิ้งครึ่งลูกแบ่งกับข้าน้อยแล้วก็ส้มตำ ท่าน ท่านไม่กินอื่น ลูก ลูกท่านซื้ออะไรมา ท่านก็พาชิม ช้อนเดียว จะเป็นต้ม จะเป็นต้มแซ่บต้มไอ้ก๋วยเตี๋ยวก็ช่าง ท่านจะบอกข้าน้อยว่า ชิมให้เขาช้อนเดียวก็พอ แล้วก็จะมากินส้มตำเป็นหลักกับไข่ ไข่ปิ้งน่ะคนละครึ่งลูก แล้วก็มา มาพาเดินโยกม ท่านก็เดิน ท่านก็ไปเดินอยู่ตรงป่ากล้วย แดดก็แดดละป่ากล้วยมันไม่ค่อยมีร่ม แต่ท่านให้ข้าน้อยเดินอยู่ใต้ต้นก้ามปูร่ม ร่มทั้งวัน แต่ข้าน้อยภาวนาไม่ได้ เอาไม้ขีด ขีดพุทธขีดโธ พอท่านออกมาห้าโมงเย็นท่านมาดู เอ้านะทางจงกรมเจ้าทำไมมีแต่รอยขีด ข้าน้อยพุทโธไม่ได้ ข้าน้อยเลยใช้ไม้ขีด นั่งขีดไป ขีดไป ขีดไปจนเต็ม เต็มทางนี้ แล้วก็ย้อนกลับมานั่งขีดมา สุดทางนี้ มันก็เลยมีแต่รอยขีด รอยขีดกระจุยกระจายเต็มไปหมด ข้าน้อยภาวนาไม่ได้ ข้าน้อยได้ขีดเอา พุทโธก็ไม่อยู่ พุทธ จะ จะว่าโธมันก็ไม่อยู่ ดูมันเก่งขนาดไหน ก็จากการฝึกอย่างนั้นมา ฝึกมา ฝึกมาก็พยายาม พยายามทำมา มันก็เริ่มอยู่ ก็ ก็เริ่มไม่ต้องใช้ไม้ขีดละ ก็เริ่มกำหนดพุทธ บางทีโธมันไม่มาก็ ก็ไม่เป็นไร กำหนดพุทธใหม่ เออ โธไม่มาก็กำหนดได้แต่พุทธ ตอนหลังมามันก็ต่อบ้างไปบ้างก็ จนกระทั่ง ทำไปทำมา พุทโธกับใจกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกัน ทีนี้เราไม่ต้องคิดแล้วพุทโธ มันผลิตเอง จิตมันผลิตพุทโธเอง อันนี้ก็เกิดจากการฝึก ถ้าไม่ฝึก ถามว่าพุทโธมันจะผลิตเองให้เรา ให้เราเห็นไหม จากการที่เราพยายามเพียรพยายามฝึกมาจากที่คิดไม่ได้ จนใช้ไม้ขีดพื้นดินน่ะ กระจุยไปหมดทั้งทางจงกรม จนกระทั่งเราก็พยายามดึง มันจะดึงไปคิดเรื่องอื่น เรื่องอะไร เราก็พยายามดึงมาพุทโธได้บ้างไม่ได้บ้าง อยู่ๆวันหนึ่งมันเหมือนกับ มัน มันมีกำลัง ธรรมมันมีกำลัง มันผลิตเอง โดยที่เรา เรายัง เรา เรายังตกใจ เอ้า ทำไมจิตเรามันผลิตพุทโธ มันพุทโธเอง โดยที่เราไม่ได้คิด มันทำงานของมันเอง ที่ท่านว่าทำ ทำกับใจมันกลมกลืนกันเป็นพุทโธนะคุณ มันก็ผลิต มันก็พุทโธเนี่ยมันก็ตกป๊อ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 ก มันผลิตเองโดยที่เรา เราแค่เป็นผู้ดู แต่จิตมันทำงานเอง นี่ทำไมมันเกิดได้ ก็เกิดจากการเรา เราพยายามฝึก ถามว่าถ้าเราไม่พยายามฝึก ตั้งแต่ขีดไม้กับพื้นดินมา สิ่งนี้จะเกิดให้เราเห็นไหม อันนี้ก็ ก็เหมือนกัน เราฝึกที่จะแยกจิตเราออกไปจากกาย ฝึกที่จะยกจิตเราออกไปจากกาย เวลาผลมันเกิด เมื่อถึงวันที่มันจะเกิดให้เราเห็น มันก็ต้องเกิด เหมือน เหมือนกันเลยค่ะคุณ การภาวนาเนี่ยเหมือนกัน ทุกตั้งแต่เริ่มต้นจนบั้นปลาย เหมือนกัน สติสำคัญที่สุด สติที่อยู่กับปัจจุบัน สำคัญที่สุด แยกจิตแยกกาย ยกจิตออกจากความทุกข์ทรมาน ยกจิตออกในขณะที่ร่างกายเราถูกเผาเหมือน เหมือนกองเพลิง เวลาเราจะตาย ถ้าเราฝึกตรงนี้ได้ เวลาเราจะตาย เราก็สามารถกำหนดจิตของเรา เอาไปวางไว้ในส่วนที่ไม่ ไม่ต้องมารับรู้กองเพลิงที่มันทุกข์มันทรมานอยู่ ที่ท่านว่าแยกจิตแยกกาย แยกจิตแยกกาย พระพุทธเจ้าท่านค้นพบว่าจิตกับกายไม่เกี่ยวข้องกัน จริงๆมันต่างอันต่างอยู่ ต่างอันต่างจริง ท่านก็วางแนวทางไว้ ครูบาอาจารย์ท่าน ลูกศิษย์ลูกหาท่านปฏิบัติมาก็เห็นผล แต่ท่านเห็นจากไหน เห็นจากกองทุกข์ พระพุทธเจ้าถึงได้บอกไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม ถ้าไม่เห็นทุกข์ ธรรมก็ไม่เห็น เมื่อเห็นทุกข์แล้ว จิตมันก็พยายามดิ้นหนีจากทุกข์ สติปัญญาทั้งหมด มันจะโหมลงไป มันจะทุ่มเทลงไป เหมือนเราจนตอกจนมุม เหมือนกับบ้านไฟไหม้เนี่ย เราจะต้องเอาตัวรอดใช่ไหมคุณ แล้วก็พยายามหาช่องที่จะออกหนีจากกองไฟนี่ อันนี้ก็เหมือนกัน ท่านว่าจนเวลาจนตรอกจนมุมจริงๆ สติธรรมปัญญาธรรม ไม่ปล่อยให้จิตเราน่ะ ตายจมอยู่นั่นหรอก เพราะเราฝึกเขามาแล้ว แต่ถ้าผู้ไม่ฝึกก็ตายจมในกองเพลิงนั่นแหละค่ะ ท่านถึงบอกว่า ทุกดวงจิตที่เวลาจะตายน่ะ ถ้าไม่ได้ฝึกภาวนามา ก็จะไปตามยถากรรม ในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำมาใน ใน ในที่ตัวเองได้สร้างมานั่นแหละ จะสร้างกรรมดีมา ตัวเองก็ได้ไปดี อันนั้นไปจากผลการกระทำที่ผลักดัน แต่ถ้าผู้ที่ภาวนานี่เลือกได้ ท่านถึงบอกว่าพระอริยะชั้นต้นนี่ก็เลือกได้ จะไปเกิดสวรรค์ชั้นแรกก็ได้ จะไปเกิดสวรรค์ชั้นไหนก็ได้ ถ้าอยากไปพักผ่อนนานๆก็เลือกไปอยู่ชั้นที่สองที่สามก็ได้ หรือจะเลือกไปอยู่ชั้นเจ็ดชั้นหกชั้นเจ็ดอะไรก็ได้ เพื่อที่จะไปพักนานๆแล้วค่อยมาต่อมาเกิดเป็นคนมาสร้างบารมีต่อ เลือกได้ แต่ถ้าเรา เราปฏิบัติยังไม่ถึงตรงนั้นเราก็เลือก เลือกภพภูมิที่เราจะไปไม่ได้ มันก็ไปตามวิบากที่เราทำมา ไป ตามการกระทำที่เราทำมา ถ้าเราทำไม่ดี จิตเราตอนจะออกจากร่าง เกิดไปคิดถึงตอนที่เราได้ ทำบาปทำกรรม จิตมันก็ต้องไปชดใช้นั้นก่อน เห็นพระคุณแม่จันดีท่านบอก ชดใช้นั้นก่อน ชดใช้นั้นหมด ถึงจะมาเสวย เสวยบุญ เสวยบารมีที่ทำความดีน่ะ แต่บางที ถ้าเกิดไป ถ้าหลุดจากนรกมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทีนี้ สัตว์เดรัจฉานก็ต้องไปติดในภพนั่นอีก เออ ไปติดในภพนั่นอีก มีลูกมีอะไรก็ ไปรักลูกรักผัวรักอะไรเป็นไก่เป็นอะไรก็ไปรักลูกรักอะไรก็วนเวียนเกิดเป็นไก่เป็นอะไรเป็น อะไรอยู่นั่นแหละ ท่านว่า บางทีสัตว์ใหญ่มากินมันก็เกิดความอาฆาตพยาบาท ก็ได้เที่ยวเกิดเที่ยวตายแบบ ใช้กรรมกันอยู่นั่นแหละ กว่าจะหลุดจากแต่ละภพละภพมาเป็นมนุษย์นี่ท่านว่า เพราะฉะนั้นถ้าเรา ถ้าอย่างน้อยๆท่านว่า ถ้าเรา ท่านก็บอกข้าน้อยนะ อย่างน้อยๆ เจ้าก็ต้องปฏิบัติให้ได้ พระอริยะชั้นใดชั้นหนึ่งนะ ท่านว่า ภพชาติก็จะตัด ถูกตัดทอนลงมา แล้วเราก็เลือก เลือกที่จะไปอยู่ เลือกที่จะไปได้ แล้วคำว่าตกต่ำไม่มี คำว่าตกต่ำไม่มี มีแต่จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ หมุนขึ้นไปเรื่อยๆ ท่านว่า อย่างน้อยๆ ชั้นภริยะเบื้องต้นนี่ ถ้าได้แล้วนี่ไม่มีคำว่าขาดทุนศูนย์ดอก มีแต่จะเลื่อนชั้นเลื่อนภูมิขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีคำว่าตกต่ำ ปิดอบายภูมิทั้งหมด ท่านว่า ท่านก็บอกแม่ขอยังไงขอให้เจ้าบุกบืนให้ได้พระอริยะชั้นใดชั้นหนึ่งเด้อนางจุ๋มเอ้ยท่านก็บอกอย่างนี้แหละ นี่แหละข้าน้อยก็โอ้ยสาธุเนาะ ครูบาอาจารย์มีอะไรท่านก็ บอกทอดเท เมื่อท่านผ่านไปสิ้นไปแล้วก็รำลึกถึงสิ่งที่ท่านเพียรบอกเพียรสอน แล้วทีนี้ก็อยู่ที่เราแล้วไม่มีใครจะทำแทนเราได้ค่ะคุณ เราต้องทำเราต้องทำเอง ไม่มีใครจะทำแทนเราได้ ท่านว่าพระพุทธเจ้าก็ยื่นมือมาทำแทนเราไม่ได้มาช่วยเราไม่ได้ท่านได้แต่ชี้บอกทางว่าเออทางมาอย่างนี้นะเดินมาอย่างนี้นะเราจะ เราจะเจออย่างนี้นะจะเห็นอย่างนี้นะรู้อย่างนี้นะท่านก็ได้แต่บอก แต่ผู้เดินต้องเป็นเราเอง ผู้ภาคเพียรต้องเป็นเราเองผู้อดทนต้องเป็นเราเอง แล้วผู้ที่รู้ก็เป็นเรารู้เองเราเห็นเอง แล้วเราก็ทำได้เองวางได้เองก็คือเราเราแต่เพียงผู้เดียว เราแต่เพียงผู้เดียว ก็ นี่แหละค่ะ อะไรที่จำได้ก็ เราก็ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาอะไรไว้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคุณ เราได้ยินเราจะได้มีกำลังใจที่ ที่จะช่วยตัวเอง ช่วยตัวเอง พยายามบุกบืนที่จะตามรอยท่านไปแล้วก็ สำคัญที่สุดก็คือเรานี่แหละช่วยเราเอง เรานี่แหละเป็นที่พึ่งของเราเอง พระพุทธเจ้าท่าน ท่านถึงสอนท่านไม่ให้ท่านไม่ให้เราพึ่งใครนะ ท่านให้เราพึ่งตัวเองเป็นหลัก ให้พึ่งตัวเองเป็นหลัก ทำตามธรรมคำสอนของท่านแล้วก็เดินตามท่านเนาะ ค่ะ วันนี้ก็สาธุนะคะขอให้เจริญในธรรมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะกราบโมทนาบุญค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะ